ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ คนเนาะค่ะเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคค่ะพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้แอดก็มาตามต่องวดของเซียนเงียบเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะ เพราะว่าของเซียนเงียบเขาหนึ่งแปดตรงๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เขาไปค่ะว่ามื้อนี้เซียนเงียบสิให้ต่องวดเฮาบ่เนาะค่ะเนาะหรือว่าจังใดนะคะก็เข้าไปรับชมแนวทางจากเซียนเงียบพร้อมๆกันเลยค่ะ
สามตัวหนึ่งตัวที่
ต้องออก
เออ
เอาแต่แม่น่ะบนอย่างเดียวบ่มีล่างเนาะ
อืม
เอาเอาไปหนึ่งสอง
บ่เข้าบนกับเข้าล่าง
เอาเลยเด้อ
บ่มีบนมีล่างให้ว่าเลขเลขบนก็ได้เลขล่างก็ได้ที่
เออ
โอ้ยมัน
เนี่ยสูตรล่างมันเข้าแต่ศูนย์เนี่ย
นั่นเห็นบ่
สูตรล่างเข่าศูนย์ตัวเดียวมันบ่พอ
เข้าศูนย์
อ๋อ
มันดังโพดเนี่ย
ครับ เนาะ
ไปรอซื้ออยู่มื้อเช้าเรียกซุ่มเนี่ย
อืม
กันเบิดจ่าย50%
โอ้
ว่าเอาซั่นเนาะผมค่อยเบิ่งเจ้าอยู่ว่าซั่นเด้น่ะ
หาลอตเตอรี่
แปดหนึ่งเนาะเลขแปดหนึ่งให้ว่าเสี้ยนเงียบเข่าแปดหนึ่ง
เนี่ย
วิ่งแปดต่องวดมาปุ๊บคุณพ่อเพิ่นก็วิ่งแปดเลยครับ
ให้วิ่งแปดเลยตัวนี้ เออ
วิ่งแปดเลยต่องวดมาคือวิ่งแปดเลย
โอ้
แล้วก็มาจับได้สี่คู่ตัดทิมให้พร้อมคู่หนึ่งครับ
อ่า
เหลือสามคู่มันก็ซื้อง่ายกว่านั้นตัวเลขไหม
เหลือสามโค้งเลยเหลือสองหนึ่ง
สองบ่
เออเหลือสองตัวเหลือแปดหกกับแปดหนึ่งดิเหลือเท่านั้นหนึ่งนี่ดิ
ตัวนี้เรียกดังว่าตัดออกว่าจะตัดออกอยู่เรียกเอา
แปดหกแปดห้า
เตือนหามันดังเนาะเลยตัด
ไว้สิ
เออ
มันดัง
ออกกันวะ
แปดหาแล้วก็ตัดออกหัน
โอ้
อืม
แล้วตัดออกว่าแปดหาแล้วบอกว่ามันดังแล้วเอาบ่เอาไว้ว่าไง
มันดังบ่บ่อยากเอานะ
เออเออ
ห่างห่างบ่ได้กาไว้
เออบ่ได้กล่าวไว้ให้ว่าให้ว่าเหลือสามตัวก็ถือว่าซื้อง่ายล่ะไปทั้งไปทั้งกลับก็ยังดี
ครับ
อืม
แล้วบนพร้อมดิบ่มีรางดิหั่นชุดนั้น
เออบนพร้อมอีกต่างหาก
บนอย่างเดียวดิเนี่ย
ครับบนอย่างเดียวนั่น
เออ
นี่ล่างบ่เข้าเข้าแต่ศูนย์
โอ้อันตรายอันตรายแล้วเลยสูตรนี่เสี้ยนเงียบอันตรายแห้งแล้ว
เอาดิวันนี้งวดต้องงวดน่ะ
เอาตัวอ่ะ เอา
เอา
ต่อ
ตัว
ต้องงวด
งวดเลย
นี่มาแล้ววันนี้
นี่จึงเลยครับบาทนี้
ว่า
เอา
ที่เด็ดเข้ามาแล้ว
มาแล้ว
อันสูตรสูตรเก้าว่าล่ะนี่นะ
อืม
สูตรเก่าแต่ว่าสูตรรุ่นออกศูนย์สามมันบ่เข้าเนาะ
ครับ
เลยเลยบ่บ่ทันเอามา
ครับ
อืม
วิเคราะห์ก่อน
อ้าวครับ
เอาสูตรนี้ก่อนมันเนี่ยมันบ่ขาดจักเที่ยนี่
วิ่งยังเหรอพ่องวดนี่บนวิ่งยัง
มันนี่บนวิ่งเก้าเด้อ
เอาบาทนี่เก้า
บนวิ่งเก้าโอ้ยเข่าทางแล้วสัน
แมนคือ
เข่าทางแล้ว
มันมาสี่เนาะ
คือคือคือ
มันมีเก้าหนึ่งโอเก้าสองเก้าสามเก้าหกเก้าเกียรตัวนี้
อื
สีหางคือเก่าเนาะ
ม
สีหางมันได้
แต่แต่ว่ายัง
มันเป็นสูตร
เท่านี้เนาะ
บ่คัดให้เนาะคลิปรุ่นเขาสิคัดให้เนาะตาเนาะ
สีหาง
มันบ่ทันได้คำนวณเลขดับ
โอ้นั่นน่ะทาเลขดับทาเลขดับสันเอาเอาจังซี่เอาเอา
ครับ
ได้เท่านี้
ไปนอนเฝ้าสักวันชี้ตัวนี่
อันนี้มีซีถ้าได้เลขดัดมาเอ้ยเลขดับมาตัดอีกมันสีเหลือหน่อยก็เก่าได้บาทนี่
ล่าง มันสิหน่อยอยู่
อือืมนั่น
อ๋อต้องให้พ่อเส้นเงียบ
อันกากบาทไว้นี่มันเฮ็ดอีหยังนี่
ใส่
ใช่แล้ว
เนี่ยกากบาทไว้แปดเจ็ดเก้าแปดนี่ไหม
นี่ฮะอากากบาท แมน
อ๋อ
มวยเรียก
โอ้เป็นสูตร
สูตรเนี่ย
อ๋อก็ว่องว่องเอาทีมเงินว่องไว้เอ็มเนี่ย
บ่ อะอันนี้สูตรหยังปา
อันนี้สูตรมันเข้าบางหันบางหันมันได้เก้ากับศูนย์เนาะสูตรนี่
ครับ
ครับ
มันเข้าศูนย์อยู่เนี่ย
อื
อื
ม
ม
มันบ่เข้าสูตรนี่หลุดครับงวดนี้ฮะมันเข้าครับมันเข้าสองงวดนี่โอ้สองสูตรนี่คือออกอยู่นี่ล่ะ
ครับผมไอ้ที่ว่าผ่านไปบางหนึ่งคือสูตรบนเนาะ
สูตรบนนี่สูตรล่างนี่
โอ
สูตร้ ล่างได้สามวัดนี่
เอ้าสูตรล่างก็ได้สามคู่ป่ะนี่
สามคู
ในตัวนี้ได้เก้าเกียรส้นกับนี่
โอ
กับบน
้
ชนบนพร้อม
กับเก้าแปดคำเลขสิทธิ์เป่าคือแปดแปด
บ่ มันคือบ่ครบสี่หางเอาเก้าศูนย์นี่มามาใส่
บัว
บ่
เรียกว่าหันนี่สูตรนี้มันมาศูนย์มา
โอ้ยให้ฮอดสี่หางซะข่อยสิเสียเปรียบเจ้า
เดี๋ยวใช้แล้วมันเกียรกับแปดมันกับบ่มานํกันนี่
บ่
เนี่ย
โอ้มา มานำกันแม่นบ่
นี่
เอา
มันส้นแปดนี่กันฉันสิเป่ากับเป่าแปดแปดนี่
อืมเออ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 นั่น
ตัวนี้
เขียนเขียนมันที่ไว้นะไม่ได้อ
เห็นบ่ ให้ว่าคันสิตัดเป่าทีมเหลือสองคู่เท่านั้นตัวนี้
เหลือสองคู่
โอ้ยจะเป็นมันดีงวดนี่เนาะ
อืมอันนี้ก็สิตัดอยู่บ่ทันได้คำนวณเลขกันเลขดับ
ครับ
เดี๋ยวเราคำนวณเอาแบบแบบมันใจมันใจก่อนก็ได้พ่อเดี๋ยวค่อย
แต่ว่าเลข
เอ
ฟันธง
ดับก็เฮ็ดได้ละดับบนดับล่างบ่มาเดียวกันเนาะ
า สิเว่าให้ฟัง งวดที่ไทยทำเล่าที่แรกอีหลีเนี่ยเล่าไปกุดแฮไปพ่อเล่าก็เลยได้คุยกัน คุยกันเล่าแหงปล่อยเลขสองหางออกรถตัว
สองหันออกมาโป๊ะ
ออกโป่งเลยปล่อยเลขสองหางออกตรงเลย
ออกปั๊บแป๊บรถ
เออออกปั๊บแป๊บรถ
อ๋อ
ฮ่าฮ่าสองคู่มันออกทำเด้
สองแป๊บ
มันออกหกหนึ่งแล้วเท่านั้น
อ๋อวันที่ลงไปละโอ้
วันที่นังฮะ
โอ้
สิบหกเมษายนครับ
วันที่สิบหกเมษายนปะ
เออเออเขียนวันวันที่ไปเนี่ย
อืมเอา
มันตั้งกี่บ่อนั่นนะสิบหกเมษ
ใช่ผิวเหรอ
ครับ
า
เดี๋ยวในส่วนเลขเลขตัวเน้นนะครับ เดี๋ยวก็ตามอีกที่หนึงนะครับ ตอนนี้ก็คือเอาเลขที่ แต่ว่ากำมันคล่องแล้วละเลขชุดซุ่มนี่นะกำมันถือว่ามันคล่องแล้ว แต่ว่าก็ยังว่า
หกห้า
ท่านได้คำนวณเลขดับ
เอา
อ่า
ครับ ถูกต้องครับ
หลังจากคำนวณเลขดับเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ค่อยสิมาตามหาพอเส้นเงียบอีกที่หนึง
รับบนรับล่างนะหายหายหายไปก้อนรถ
ฮะ
อืม
รับบน
นี่ดอก
รับบนให้เลยบ่เด่น
เอาไฮไลท์สั่นสุดยอดเลย
รับบน รับบนสาม
ดับสามบนเนาะ
นี่ นี่สิตัดดอกอยู่เนี่ย
โอ้เลขดับเราแน่นอนอยู่ที่ดังเทียกันเลย
ล่างดับสี่แล้ว ล่างดับสี่งวดนี่บดตีดอกนี่
อืม
นี่
ดับสามตัดออกว่าบักเก้าสามนี่
เก้าสาม ตัดแล้วตัดแล้ว
ตัดแล้วเด้นั่นเด้
ตัดเลยได้เก้าสามเหลือสามหางบาทนี่
เด้อ เหลือสามคู่สามวัดนี่
เนี่ยบัดโค้งสุดท้ายมาตัดอีกมันสิบ่เหลือตัวเดียวสบบาทนี่
โอ้ยแห้งดีแล้วเนาะ
ยังดีตัว
บ่แม่นว่าของสุดท้ายมาแปลนเอือเติดเบิดคู่โตเด้อ
ตัดออกเบิดที่
เออตัดออกเบิด
ตัดเบิด
ต้องซื้อ
โอ้ยนักเที่ยวก็เหลือสองคู่มันดิ
ศูนย์ศูนย์นั่นแหล้วว่าสัน
ก็มีจังซี่แหละเนาะเรียก
อืมเอาไว้คักอยู่คักอยู่
สูตรจังซี่เดี๋ยวกันแปดแปดอันนั้นก็สิตัดอยู่นี่
อืม ครับ
เฮ็ดเฮ็ดสูตรดับอีกวัน
ว่าแล้วผู้เฮ็ดผู้เฮ็ดถือบ่งวดนี่เอาพอเอา
มันมี บ่ซื้อไปรอเบิ่งแล้วมันกันเบิดข้อยก็เบิ่งเจ้าอยู่เนาะ
เจ้าของ ครับ
เฮียนน่ะย้ายไฟพุ่นพัทยม
โอ้
เออ
อ๋อ
กันเบิดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอีหยังแปดหนึ่งหนึ่งแปดกันจ่ายห้าสิบว่าซั่น
โอ้
เออ
โอ้ยบ่ซื้อซะดอก
โอ้เศร้าเศร้าเจ
ขั้นขั้นขั้นว่าเสี้ยนเงียบนี่สั้นไว้ท่าแล้ว
เออข่อยเบิ่งเจ้าประจำเนาะว่าซั่น
อืม
เรียกเจ้ามันเรียกวิ่งงวดงวดก่อนเขาก็ถือนี่ว่าซั่นเรียกวิ่ง
ครับ
วิ่งหกตัวเดียวว่าซั่น
อืมเอามาถึงถึงน้ำเฮาเราบ่ให้เฮาซื้อพร้อม
บ่
ให้
ว้าย
กัน
ให้ว่า
เป็นจังซั่น
ไม่เบิด
ให้ว่าเจ้ามือกับจอบเจียนเงียบคือกัน
จอบเพื่อกันเนาะข่อยก็เบิ่งเจ้าเนาะว่าซั่น
โอ
ทนายว่า
้
คนดัง
ก็เลยบ่ซื้อเนาะ
อ่ะ ล่างดับจีโอมันบ่มีตัวติดจีเลยบ่ท่านได้ตัดเนาะ
บ่บ่ตัดแล้วบ่มีซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มาตามเที่ยวรุ่นนี่ก็สิมาวิเคราะห์มากันกล่องดีๆ แล้วค่อยค่อยค่อยสิเว้าสู่ฟังว่ามันมันสิคัดออกตัวใดได้แน่เนาะป่าเนาะ
อีจังซั่นตัว
ครับผมฮะวันนี้ก็ได้
มันมี สูตรวิ่งล่างมันมีอยู่บ่เฮ็ดมันบ่เข้า
อืม ข้าเจ้า FC มีโชคมีชัยนำให้เขาเจ้าโทรมาหาเบอร์ได้เขียนเบอร์โทรไว้นำเนี่ยสนอง
เอาเขียนไว้ข้างล่างนะพ่อเบอร์โทรนะแม่นะ
คือให้
อืมข้า
เออ
นี่เด้
เจ้าข้าข้าเจ้ามีโชคมีชัยนำข้าเจ้าข้าเจ้าอยากให้ค่าขนมกระต้มค่าปลาหมึกปลากาอห
นั่นล่ะ โทร
เออ
ยังจังสินะ
โทรนะแม่เออ
อ่าเขียนไปเลย อืมข้าเจ้าอยากให้ค่าน้ำหมองน้ำหมึกปลากา อยากโทรมาเล่นมาคุยมาสอบถามมามักตัวใดเน้นตัวใดจังสินะนะ
อ๋อ เรียนเงียบสิ
เบอร์เบอร์โทรพอเซียนเงียบเด้อครับ เด้ออ่าอันนี้คือฉายาเซียนเงียบ
นี่แหละ ศูนย์แปดเจ็ดแปดห้าสามห้าหนึ่งห้าสามนี่แหละ
ครับผม ก็ถือว่าให้แปดหนึ่งหนึ่งแปดเนี่ยเนาะก็คือความหมายตันแล้วเหลือสามหางนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเลขร้อยโตวเนาะมาคัดออกเหลือสามตัวมันไม่เป็นธรรมดาเด้
โอ้ สุดยอดแล้วครับ
สุดยอดแล้วอืมสมัยตะกี้แห้งซื้อเลขขั้วแห้งเป็นเศร้าโตวตัวเนาะผา
โอ้ยเก้าตัวเลย
เลขขั้วไหม อืม
ถืออยู่เลยเฮ็ดไปอยู่เรียกขั้วก็ได้
ที่ ครับโอ้ยอย่าเอามาปล่อยเลยจะมันมันหลายครั้งเนี่ยซะมันสิเตรียมรถปิกอัพเด้
อย่าเปิดพ่ออย่าเปิด อย่าเปิดเลขขั้วสิปิดกล้องนี่นี่
เฮ็ดไปอยู่ดิ
มันหลายติ
ถือสิบเจ็ดสิบแปดเลยเนาะ
อืมคือว่าปวดพวดเสียเรียกขั้วกันเลยคำว่าขั้วในนาทีนี้นะครับ
บ่
หมายถึงว่าครอบครัวนะครับ หมายถึงว่ามันหลาย
เนี่ยเรียกขั้วถือว่าสิบเจ็ดสิบแปด
ก็เจ้าเลยเอื้อน เรียก
ปุ่นนะหลายอีหลี
อืมถูกกันตัว
จักหางละทั้งเบิดเรียกขั้วงวด
ยี่สิบเจ็ดคู่
ยี่สิบเจ็ด
พอ
แต่ว่ามากรักใด หามาใส่รถเรียกเด่นๆ
แต่ว่าการคันซื้อเบิดนี่ถือสุงวด
ถือทุกงวดฮอดบนฮอดล่าง
โอ้ยกลับบ่ฮี่นี่
นักเที่ยก็ได้กลับนักเที่ยก็บ่ได้กลับ
โอ้ย
เนี่ยเลขเนี่ยสูตรมันเนี่ย
อืม
เด่นหนึ่งเนี่ย
อ่า
ลองเก้าลองหนึ่งเนี่ยออกศูนย์หนึ่งหมดเนี่ย
โอ้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
เนี่ย การเรียกเด่นหนึ่งมือสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดมีหกคู่นี่เถือก
ครับ
อันนี้เป็นหลักสิบแล้วเนี่ย
ครับ
เรียกวิ่งหางบอกมาใส่มันหลายพวด
ครับโอ้ยอย่ามาใส่ต่ออันตรายพวดเลี้ยวไปเป็นไล่ตา
เหยียบเกียดกูเนาะ
โอ้หลายโพดพ่อ
เออ
เอาเอานี่ละอันตัดเหลือสามหางถือโลดนี่มันค่อยคัก
อืม
ครับ
แม่น
อันนี้ก็ตัดแล้วที่เก้าสาม
อืม ครับ
ตัดแล้ว
เก้าสามก็ให้ว่าเหลือเหลือก็คือเก้าสองเก้าหกเก้าเจ็ด
ตัวนี้แหล้ว
เหลือบนสามคู
เสียสูตรหนึ่ง
อืม
ล่างสามคู
ล่างสามคู่ตัวนี้
ล่างสามคู่บนสามคู่
บ่มักก็ตัดออกก็ได้แปดแปด
อืมคันผู้ใดบ่ซื้อเลขติดเก้านี่ให้ว่างวดสิมาได้กินข้าวห้อยเกียบบ่ปะ
ก็สิเป็นสั่นตัว
โอ้ย
คือส่งสุกจาก
มันเป็นหยัง มันเป็นหยังก็เป็นเลขเก้าทั้งทั้งบนทั้งล่างแท้เป็นหยังก็ติดเก้าทั้งบนทั้งล่าง
มันมันส้นกันดินี่
โอ้โอ้เลขมันชน
ส้นกันนี่นี่
อืม
ห่วยฮอดช่อนหนึ่งบ่ครับพ่อบ่ฮอดระยองเนาะ
อืม เออฮอดส้น
บ่ทันฮอดบ่ทันฮอด
ตอนฮอดระยอง
อยู่ยังอยู่ไกลเตรียม
เอา
บ่ให้ท่านเห็นฟ้าไฟเป่าปีซ้ำ
โอ้ยยังยังยัง
ยังบ่ฮอดเนาะ
เฮ้ยลอกเดียวมาเบิดเนาะภาคตะวันออก
โอ้นักมวยเก่าเด้นี่
ไปเบิ่งแม็กมวยไทยขี่มอไซค์ไปรถตะบอวิน
เออ สมัยตะกี้ที่
บางอยู่บ่วิน บ่ไก่เนาะ
เอาก็ชัดเจนสำหรับเลขวันนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางคร่าวๆสังก่อนเออเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไปคือว่าเราสิได้สูตรเด็ดมาจะใส่หลังจากที่รวบรวมคัดกรองกันกรองเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาทายทำอ่านำเสนอให้ FC ได้รับรู้ข่าวสารความเคลื่อนไหวด้านตัวเลขของเซียนเงียบอีกที่หนึ่ง
ครับ
เนาะ
ครับ
อีซั่นๆตัว
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าขอบคุณพ่อเซียนเงียบหลายๆเด้อพ่อเซียนเงียบเด้อครับครับเดี๋ยวจังไหนค่อยสิ
ครับครับครับ โชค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 
ครับ
มากวนไม่
โชค
ผมขอบคุณครับ
ครับขอบ
โชคโชคทุกคนเลย
ค่ะนี่น้องคะนี่ก็เป็นแนวทางต่องวดจากเซียนเงียบเนาะค่ะเนาะหลังจากที่แตกมาแล้วนะคะ บนหนึ่งแปดนะคะงวดนี้เซียนเงียบก็ให้มาก่อนค่ะ เป็นออเดิร์ฟนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ว่าเซียนเงียบจะตัดตัวใดออกแน่เดี๋ยวแอดจะตัดติดตามต่อเนื่องให้พี่น้อง FC เฮานะคะตอนนี้ก็แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาก่อนค่ะพี่น้องค่ะมักกะจัดนะคะ ขัดกะผ่านเนาะค่ะว่ามักกะปล่อยผ่านได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องพอกันคลิปหน้าค่ะแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะพี่น้องคะจะได้บ่พลาดแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ